สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก Minor Change ปี สิบเจ็ด แล้วนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทะเบียนรถ ห้ากไก่วแหวน เจ็ดหนึ่งสามหก นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะ เดี๋ยวพามาชมบอดี้ของคันนี้รอบคันกันเลยนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ข้อดีก็คือดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกัน ใครที่กำลังมองหา Altis ไว้ใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันไม่กินน้ำมันมากเครื่องทนนะคะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เครื่องทนจริงๆนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ บอดี้ของคันนี้รอบคันกันเลยนะคะ ก่อนรับชมนะคะ กดติดตามให้ก่อนนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ภายในของกรอบดวงไฟคันนี้จะเป็นโครเมียมเงาๆเลย ตัวรถคันนี้มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ พร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ คันนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียม สอง เส้น พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลาง กันชนของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้ Minor Change แล้วนะคะ ของปี สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ รุ่นนี้สเปคนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่หรืออยากจะนัดเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะ คันนี้มาพร้อมกับตัวรถนะที่ได้ในส่วนตัวยางนะคะ คันนี้มาพร้อมยางของดันลอปเลย เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวแม็กของคันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตห้ารูมาพร้อมแม็กนะคะ ที่เป็น two-tone สีดำตัดสีโครเมียมแบบนี้เลย นี่ ที่แก้มของตัวรถคันนี้นะคะ โลโก้ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ เป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้โลโก้อยู่ครบทุกจุด และที่สำคัญนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าไม่มีไปทำสีมา เพราะว่าถ้าเกิดทำสีมาโลโก้จะไม่อยู่ให้เห็นแบบนี้เลย นี่ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ติดตั้งมาให้ด้านข้างของตัวรถแบบนี้นะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมนะคะ กระจกนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน นี่เลย คันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่สามารถล็อกรถปลดล็อกได้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัว กระจกนะเป็นโลโก้ของ Toyota แบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้บอดี้เดิม โครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ นี่ Toyota อยู่ครบทุกจุด คาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้รับรองว่าใหม่กิฟกว่านี้แน่นอน ถัดมาเลยนะคะ ตัวยางเส้นที่สองก็เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด นะคะ นี่ โครงสร้างอยู่ครบแบบนี้เลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ พร้อมโลโก้ของ Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ตัว G นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งคันนะคะ ของตัวรถที่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก บอดี้ด้านหลังของตัวรถนะคะ คาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงกลาง ทะเบียนรถ ห้ากไก่วแหวน เจ็ดหนึ่งสามหก นะคะ นี่เลย สำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวรถนะที่มีไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะ ติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานเลย โลโก้ Toyota นะคะ ที่กระจกก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะ สำหรับด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่เป็นยางอะไหล่แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อย เป็นยางของโยโกฮาม่า แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะคะ พร้อมกับพื้นที่ด้านในของตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าโครงสร้างเดิมๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลยนะ ทางมะพร้าวก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูโครงสร้างกันบ้าง ทางด้านขวานะคะ มาพร้อมกับเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกจุดให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าไม่มีสาดสีมาแน่นอน ฝากระโปรงนะคะ ของด้านหลังตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไข ไม่มีน็อตหลวม ไม่มีน็อตขยับด้วย มีแผ่นกันความร้อนปูมาให้ด้านหลังเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ โครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างเดิมๆเลย นี่เลย ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะคันนี้ เพราะว่าโครงสร้างของคันนี้ด้านหลังก็เป็นด้านหลังเดิมๆเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ ของฝั่งนี้นะ ยางเส้นที่สามก็เป็นยางของดันลอปนะคะ มาพร้อมกับปี สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย พร้อมกับตัวแม็กนะคะ ที่เป็นทูโทนนะคะ สีดำตัดสีโครเมียมแบบเงาๆเลยนะ ตัวรถคันนี้นะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมๆเลย นี่ Toyota นะคะ Toyota Toyota นะคะ กระจกนะคะ เดิมหมดเลยนะคะ ทั้งรอบคัน อ่า ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ที่แก้มของตัวรถนะคะ ก็มีโลโก้ Duo วี วี ที ไอ นะคะ นี่ มาพร้อมยางเส้นที่สี่นะคะ ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ปีสองพัน ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ทั้งสี่เส้นนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย พร้อมบอดี้โครงสร้างของคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะ เดี๋ยวพาไปชมภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของบอดี้ภายในคันนี้นะคะ เป็นทูโทน สีดำตัดสีเบจแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะปิดเปิดประตู เป็นโครเมียมเงาๆเลยนี่ ภายในของคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถปี สิบหก ก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ช้ำเลยนะคะ ตัวเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะ มาพร้อมกับเลขเทรดของตัวรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ คันนี้จดปี สิบหก นะ อ่า เบาะหนังสีเบจเดินหน้าตะเข็บสีขาวเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยอักขระหรือว่ายันใดๆด้วยนี่ ออปชั่นคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวจอ ดี วี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์เป็นแอร์หมุนนะ เกียร์ Auto แบบขั้นบันไดเป็นเบรกมือนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะคะ หน้าปัดตัวรถเป็นหน้าปัดดิจิตอลเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าคันนี้สภาพภายในไม่ช้ำเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตัวรถของคันนี้นะคะ ก็เป็นสีเบจเหมือนกันนะคะ ด้านหลังตัวรถมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้หนึ่งฝั่งนะคะ นี่ เป็นรถปีสิบหกก็จริงนะคะ แต่ว่าภายในถือว่าไม่ช้ำเลย อ่า มีไฟส่องแผนที่มาให้หนึ่งจุด มาพร้อมกับพื้นที่ด้านหลังที่ถือว่ากว้างมากๆ มีที่ชาร์จแบตให้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ สีของเบลต์นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ กับตัวรถเลยนี่ สีเบลต์นะ สีเดียวกันนะคะ กับภายในของตัวรถเลย ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดเครื่องพันหกนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ไม่ได้ติดแก๊สเบนซินล้วนนะคะ แล้วก็ไม่เคยติดด้วย พื้นที่บอกเลยว่าคือดีจริง เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ที่เป็นห้องเครื่องกันเลย พาลูกค้ามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง พันหกร้อย นะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ ที่ก้านตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ที่ปิดฝาตัวเครื่องนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย มาแต้มสีอยู่ครบแบบนี้ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลย เรามาดูตัวคันโครงสร้างของคันนี้กันบ้าง หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวเลขก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ พร้อมกับบอดี้โครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะสำหรับแก้มด้านขวาของตัวรถนะก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆเลย หัวน็อตของตัวฝากระโปรงรถก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่โลโก้นะคะของ Toyota สลักไว้เลยนะคะ ที่ฝากระโปรงรถให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนมานะ นี่แผ่นกันความร้อนนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย สติกเกอร์ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกานะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่สลักว่ามอกสองห้าสี่ศูนย์ถึงสองห้าห้าสี่ก็ยังอยู่ครบเลย นี่ ไม่มีน็อตหายนะคะ ที่แก้มตัวรถนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย สำหรับตัวรถคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เครื่องที่ทนๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะคันนี้สมรรถนะของตัวเครื่องนะคะ ทนแน่นอน สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Altis คันนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สิบหก Minor Change ปี สิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะคะ รถมือเดียวบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ สนใจออกรถคันนี้ติดต่อหาเอิญได้เลยนะ ผ่านเบอร์ที่หน้าจอนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ